ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะครูหน่อยก็จะมาสอนในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ เรายังอยู่ที่บทที่ 8 อยู่นะคะ ทีนี้ในคลิปสุดท้ายนี้นะคะครูหน่อยก็จะพูดถึงตะลุยโจทย์การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ในเรื่องของการตะลุยโจทย์นะคะ วันนี้ครูหน่อยจะพานักเรียนนะคะลุยแบบฝึกหัดหรือการทำโจทย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโจทย์แต่ละโจทย์จะต้องนำสมการไหนมาใช้บ้างนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ในส่วนของตะลุยโจทย์ข้อที่1นะคะนักเรียน เขาบอกว่าแขวนมวล 4.9 กิโลกรัมกับสปริงนะคะ แล้วปล่อยให้สั่นขึ้นลง วัดค่าการสั่นได้ 0.5 วิ ถ้าเอามวล 4.9 กิโลกรัมออก สปริงมันก็จะเกิดการสั่นนะคะ ในการที่เราเอามวลออกเนี่ย มันจะสั่นโดยระยะห่างของมันนะคะ คือจะมีค่าเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าโจทย์ต้องการหา x นะคะ ลักษณะรูปภาพจะเป็นแบบนี้ค่ะนักเรียน อันนี้ก็คือลักษณะของสปริงที่เราผูกมวลติดไว้นะคะ นี่คือลักษณะมวลนะคะเราผูกมวลนะคะ ไว้กับสปริงแล้วห้อยอยู่ ทีนี้เมื่อเราเอามวลออกนะคะ มันก็จะเกิดการหดสั้นตรงนี้ค่ะ ระยะที่มันหดสั้นหรือการสั่นขึ้นลงตรงนี้ค่ะ x ของเราคือเท่าไหร่ นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์นะคะกำหนดมาให้นะคะ ก็คือ มวลนะคะ ให้มวลมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้ค่าของการสั่น นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะหาค่า x นะคะ ซึ่งนะคะลักษณะการเคลื่อนที่มันเป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนดูตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือค่าของ mg นะคะ แล้วก็จะมีแรงแรงหนึ่งที่ชี้ขึ้นนะคะ อันนี้คือแรงของ F นะคะ F เนื่องจากสปริงนะคะ ทีนี้แรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบสมการกันนะคะ ซึ่งนะคะในโจทย์นะคะ สมการหลักๆเลยนักเรียนยกมาก่อนนะคะ ก็คือ t เท่ากับ2 pi square root m ส่วน k นะคะ ยกสมการนี้มาก่อนนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียน f ของเรานะคะ เท่ากับนะคะ kx นะคะทีนี้นะคะ เราก็จะเทียบกับนะคะ mg นะคะที่ชี้ลงนะคะครูก็จะยกสมการของ F มานะคะซึ่ง F ของเรานะคะก็คือ mg เท่ากับ kx นะคะ kx ตัวนี้ก็คือค่าของ k เนื่องจากสปริงนะคะหรือการสั่น ส่วน mg ก็คือแรงเนื่องจาก สนามโน้มถ่วงนะคะก็คือวัตถุที่ห้อยอยู่นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนครูก็จะย้ายข้างหา k นะคะเนื่องจากว่า k ของเรายังไม่ทราบนะคะ ครูก็จะถอด square root ของ t ก่อนนะคะนักเรียนซึ่ง k ของเรามันติด square root อยู่นะคะครูก็จะถอด square root ออกโดยการใส่กำลังสองที่ตัว t นะคะจากนั้นนะคะ ก็จะกลายเป็นจาก2พายนะคะก็จะกลายเป็น4พายกำลังสองนะคะ square root ก็จะหายนะคะก็จะกลายเป็น m ส่วน k นะคะจากนั้นให้เราย้ายข้าง k นะคะ ย้าย k ขึ้นมาสลับกับ t กำลังสองนะคะแล้วก็เอา t กำลังสองลงมาหารข้างล่างนะคะนักเรียนก็จะได้ k เท่ากับ4พายกำลังสอง m ส่วนด้วย t กำลังสองนะคะจากนั้นค่ะนักเรียนนำมาแทนในตัว k ตัวนี้ค่ะ นำมาแทนค่าในตัว k เราก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมานะคะ ทีนี้ตัวแปรไหนที่นักเรียนสามารถตัดได้นักเรียนตัดทิ้งก่อนนะคะเพราะตอนนี้เราต้องการหาก็คือค่าของ x ที่มันหดสั้นลงนะคะm ตัดทิ้งนะคะ จากนั้นค่ะนักเรียนย้ายข้างนะคะ t กำลังสองหารย้ายขึ้นมาคูณกับ g 4พายกำลังสองคูณกับ x อยู่ก็ย้ายลงมาหาร เราจะได้สมการใหม่ เป็น x เท่ากับ gt กำลังสองส่วนด้วย4พายกำลังสองนะคะ ทีนี้นักเรียนแทนค่าได้เลยค่ะ g ของเราก็แทนลงไป t ของเราค่าก็แทนลงไปนะคะแล้วก็พายกำลังสองนะคะแทนค่าเบ็ดเสร็จนะคะนักเรียนจะได้ค่า x เท่ากับ 0.06 เมตรนะคะนี่คือระยะการหดสั้นลงของวัตถุมวลติดปลายสปริงเมื่อเรานำมวลออกนะคะ ข้อต่อไปนะคะข้อที่2เมื่อนำมวล 0.5 กิโลกรัมแขวนไว้กับปลายสปริงในแนวดิ่งทำให้สปริงมีความยาวเพิ่มขึ้นนะคะ มีความยาวเพิ่มขึ้น 4.9 เซนอันนี้คือ L นะคะถ้าทำให้มวลติดปลายสปริงสั่นในแนวดิ่งจะสั่นได้กี่รอบในเวลา 1 วินักเรียนดูตรงนี้ค่ะ โจทย์ต้องการทราบก็คือรอบในเวลา 1 วิแสดงว่ารอบต่อวินั่นคือค่าของอะไรคะ ค่าของ F ค่ะ นะคะค่าของ F โดยเขาให้เราตอบติดค่าพายได้นะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการหาก็คือ F นะคะ เราจะได้นะคะ อันนี้ก็คือ kx เท่ากับ mg เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนต้องหาตอนนี้ก็คือหา k ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปหาค่า f นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าค่านินสปริงของเราคือเท่าไหร่ นะคะ x ของเราก็คือ 4.9 เซน อันนี้ก็เติมลงไปนะคะ เราก็เปลี่ยนหน่วยด้วยนะคะ mg m ก็คือ 0.5 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ g ก็คือ 9.8 นะคะ เมื่อนักเรียนหาออกมาเสร็จนักเรียนจะได้ค่า k นะคะ ค่า k ของนักเรียนก็คือ k เท่ากับ 100 นิวตันต่อเมตรนะคะจากนั้นค่ะนักเรียน เราสามารถหา f ได้จากตัวนี้ค่ะ f นะคะ นักเรียนสามารถหาได้จากสมการนี้ที่ครูวงไว้นี่ค่ะนักเรียน นี่คือสมการที่เราใช้หาค่า f นะคะ f เท่ากับ1ส่วน2 พาย square root k ส่วน m นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนแทนค่า k ลงไปแล้วก็ค่า m นะคะ m ก็คือ 0.5 k ก็คือ 100 นะคะ เราหามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนแทนค่าเสร็จ นะคะ แล้วถอด square root นะคะ แล้วก็คูณนะคะ เมื่อคูณเสร็จนักเรียนจะได้ค่า เท่ากับ5 square root 2ส่วนพายสามารถตอบติดค่าพายได้นะคะเฮิร์ตซ์หรือนะคะ ซึ่งโจทย์ต้องการให้นักเรียนตอบในรูปของรอบในเวลาวิ ก็ตอบเป็นรอบต่อวินาทีนะคะเบ็ดเสร็จค่ะนักเรียน ก็จะได้สปริงสั่นได้5 square root 2ส่วนด้วยพายนะคะ รอบต่อวินาทีค่ะ ข้อที่3นะคะ จงหาความถี่ธรรมชาตินะคะอันนี้ก็คือจงหาความถี่ธรรมชาตินะคะ ของการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายที่ผูกติดเชือกกับเชือกเบานะคะรูปภาพจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะนักเรียน ลูกตุ้มแกว่งนะคะ แกว่งกลับไปกลับมานะคะ โดยความยาวของเชือกก็คือ L ตรงนี้ก็คือ50เซน นะคะทีนี้ความยาว50เซนนะคะ โดยเขาถามหาความถี่ ทีนี้สมการที่ใช้หาความถี่นะคะ นักเรียน ก็คือ f เท่ากับ1ส่วน2 พาย square root g ส่วน L ซึ่ง L เรามีแล้ว g ก็คือ 9.8 นะคะ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นักเรียนแทนค่าได้เลย และอีกอย่างคือนักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคะ 50 เซนติเมตรให้เปลี่ยนเป็น เมตรด้วยนะคะ ก็คือ 0.5 นั่นเอง เลื่อนทศนิยมไป 2 ตำแหน่งนะคะ จากโจทย์นะคะให้มาเรียบร้อยก็คือ L 0.5 นะคะ เนื่องจากเราเปลี่ยนหน่วยแล้ว แล้วก็ G ก็คือ 9.8 นะคะ แทนค่าลงในสมการนะคะ นักเรียนก็จะได้1ส่วนด้วย2นะคะ วงเล็บ 3.14 ก็คือค่าพาย แล้วก็ square root 9.8 ส่วนด้วย 0.5 นะคะ เมื่อนักเรียนแทนค่าเสร็จนะคะ ก็ หาคำตอบออกมาก็จะได้คำตอบดังนี้ค่ะ 0.70 เฮิรตซ์นะคะ ตอบลงไปได้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ จงหาความถี่ธรรมชาติของวัตถุติดปลายสปริงเมื่อวัตถุมีมวล 0.1 กิโลกรัมและสปริงมีค่าคงตัวของสปริง ในกรณีนี้นะคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้มวลมาเรียบร้อย นะคะ แล้วก็ให้ค่าคงที่สปริงก็คือค่า K และโจทย์ต้องการหาก็คือความถี่ โจทย์หาความถี่นะคะ จากโจทย์ K เท่ากับ 1,000 นิวตันต่อเมตร แล้วก็มวล 0.1 กิโลกรัมนะคะ จะหาความถี่ได้จาก F เท่ากับ1ส่วน2พาย square root K ส่วน M นะคะ แทนค่าตามสมการได้เลยค่ะนักเรียนง่ายมากนะคะ แทนลงไปเบ็ดเสร็จเลยนะคะ และคูณออกมานะคะ ก็จะได้คำตอบดังนี้นะคะ 15.9 เฮิรตซ์นะคะ หรือ 15.9 รอบต่อวินาทีนะคะ ตอบได้เลยค่ะนักเรียน ง่ายใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะทำได้นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ในการบันทึกภาพการกระพือปีกของนกชนิดหนึ่งนะคะ พบว่านกกระพือปีกด้วยความถี่ การที่นกบินนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ปีกมันจะกระพือขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ซึ่งความถี่ตรงนี้ค่ะ f ก็คือ 20 เฮิรตซ์คาบและความถี่เชิงมุมโจทย์ต้องการหาก็คือคาบค่ะ ความถี่เชิงมุมก็คือโอเมก้านะคะ ถ้ามีคำว่าโอเมก้านี่นักเรียนนึกถึงอะไรคะ เนื่องจากว่ามันมีความถี่ด้วย นักเรียนสามารถหาโอเมก้าได้จากอะไรคะ2พายอะไรคะ2พายนะคะ f นะคะ นี่คือสามารถหาด้วยสมการนี้ได้เช่นกันนะคะ คาบนะคะ คาบหาได้จากอะไรคะ คาบหาได้จาก นักเรียนสามารถหาคาบได้จากตรงนี้นะคะ อันนี้คือพื้นฐานมากๆเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนเรียนมาแล้ว คาบ t ก็คือ1ส่วนอะไรคะ1ส่วน f นะคะ ทีนี้ นักเรียนแทนนะคะ คาบก็คือเท่ากับ1ส่วน20 เฮิรตซ์นะคะ หาออกมาจะได้ค่าเท่ากับ 0.05 วินาที ทีนี้ความถี่เชิงมุมค่ะ โอเมก้ามีค่าเท่ากับนะคะ2 พาย f ตัวนี้ก็คือ f นักเรียนรู้แล้วนะคะ นักเรียนก็แทนค่าตามสมการได้เลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยอะไรนะคะ หาเลขปกติคูณเลขปกตินะคะ ก็จะได้โอเมก้านะคะ ความถี่เชิงมุมเท่ากับ 125.6 เรเดียนต่อวินาทีนะคะ ตอบลงไปได้เลยค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ คาบก็คือ 0.05 วินะคะ และ ความถี่เชิงมุมก็คือ 125.6 วินะคะ โอเคค่ะ ตะลุยโจทย์การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะ สามารถทำโจทย์ได้นะคะ และก็แทนค่าสมการได้ถูกต้องนะคะสำหรับใครนะคะที่ ไม่เข้าใจหรือยังติดขัดในส่วนตรงจุดต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็พานักเรียนทำโจทย์เปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ครูหน่อยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ